เราจะดูว่า ถ้ามันมาหลายหลายตัวก็ต้องวาง ที่มันเป็นนิยมานิยมเนี่ยเอาไว้ก่อนเขาเลย แล้วก็ ตัวอย่างในที่นี้ก็มีว่าเยจัตตารโยคาวาชดังวัตเตโอสีทาเปติ โยคะทั้งหลายสี่เหล่าใดยังมหาชนย่อมพระจมลงในวัฏฏะ โยคะทั้งสี่เหล่าใดยังมหาชนย่อมพระจมลงในวัฏฏะคำว่าเยตัวนี้ก็เป็น นิยบานิยบะวิเศษณะ จัตตารโรตัวนี้ก็เป็นสังขยา เมื่อมาร่วมกันก็วางที่เป็นนิยบานิยมนิยบานิยบะวิเศษณะเนี่ย เอาไว้ก่อนเอาไว้ตัวแรก แล้วตัวต่อมาจะเป็นวิเศษณะอย่างอื่น แล้วทีนี้ถ้านิยมวิเศษณะกับอนิยมวิเศษณะ ถ้าทั้งคู่ขยายประธานตัวเดียวกัน จะวางหน้าวางหลังยังไงตัวนี้ก็ถือว่า นิยมเรียงอนิยมวิเศษณะเนี่ยไว้ข้างหน้านิยมวิเศษณะ อนิยมวิเศษณะนะเอาไว้หน้านิยมวิเศษณะ ตัวอย่างก็คือยาปาดายัง อาวาเสสาประชาปูเชปูชูเตระวา ชนะหาระเดระวาสังคาเบ พระลาภิ พระเวระทิตาภาวยะ ก็แปลว่า ก็ประชาที่เหลือ นี้ใด หมู่สัตว์ที่เหลือนี้ใดใช่ไหม หมู่สัตว์ที่เหลือนี้ใด หรือว่าประชาชน ที่เหลือนี้ใด ตัวนี้ก็คือยาตัวนั้นก็เป็น อานิยมวิเศษณะ คำว่าอายังตัวนี้นะ อายังตัวนี้ก็เป็น อายังตัวนี้เป็นนิยมวิเศษณะ คือวางอานิยมวิเศษณะคือยาไว้ได้อายัง ตอนนี้ต้องกำหนดไหนนะ ชูเตระ วาทนะหาระเดระวาสังคาเวพลาภิพเวรสิตาภวยะ ชูเตระวา ตัวนี้คือเป็นผู้ดำรงอยู่เพราะการครอบงำ ซึ่งกำลังในสงคราม ชูเตระวาทนะ หะระ เดระวา ด้วยการ ปล้นหรือว่าด้วยการนำทรัพย์ไป ตัวนี้เราก็จะดูเขาให้เน้นที่ยาปดายัง คำว่ายาก็เป็นอนิยมา วิเศษณะคำว่าอายังก็เป็นนิยมาวิเศษณะ ต้องกำหนดว่าอนิยมเนี่ยวางไว้ก่อนเสมอ วางไว้หน้านิยมเสมอต้องกำหนดอย่างนั้นนะ แล้วก็จะจับได้ ทีนี้ถ้าว่าสังขยาวิเศษณะกับวิเศษณะอื่นๆสังขยาวิเศษณะนิยมเรียงไว้ใกล้ชิดประธานที่สุด และเรียงไว้หลังวิเศษณะอื่นทั้งหมด ชิดประธานเลย หรือว่าหลังเข้าหมดเลย อย่างเช่นเอเตภิกเวทเวสายกาอาคัตฉันติ โกลิโตจะอุปติโสจะ ดูความภิกษุทั้งหลายสหาย ทั้งหลายสองเหล่านั้นย่อมมาคือ โกลิตะและอุปติสะ คำว่าทเวตัวนี้ก็เป็นสังขยาวิเศษณะ คำว่าสายกาตัวนั้นก็คือว่า เป็นดาวบอกว่าสายสองเหล่านั้นคำว่าเอเตตัวนี้นะ คำว่าเอเตตัวนั้นก็เป็น เรียกว่า เป็น นิยมานิยมนะตัวนิยมานิยมเอเตตัวนี้นะ ตัวเอเตตัวนี้ก็ ไม่ต้องวางไว้ชิดกับประธาน นิยมเรียงไว้หน้าสุดแต่ว่าถ้าสังขยาวางก็ต้องสังขยาไว้ชิดกับประธาน อันนี้พอจับใจความได้ว่า ฮะ
อันนิยมวางไว้หน้าสุด
อันนิยมวางไว้หน้าสุด
ต่อไปก็นิยม
ต่อไปก็นิยมต่อไปก็วิเศษณะเราอื่นตัวอื่น ก็ถ้ามันขยายเยอะๆก็กำหนดกฎเกณฑ์ไว้ดีๆแล้วก็ เราก็จะรู้แล้วก็จำได้ คือกำหนดสั้นๆย่อๆสรุปเลยก็บอกว่า ศัพท์วิเศษณะเนี่ยนิยมเรียงไว้หน้าบทที่ตัวขยาย นะอันนี้อาจารย์สรุปให้บอกว่า ขยายตัวไหน ก็วางไว้หน้าตัวนั้นแหละแต่ในการวางหน้านั้น ก็ดูว่าวิเศษณะเหล่านั้นเป็นวิเศษณะอะไร ก็วางตามกฎเกณฑ์นั้น เริ่มตั้งแต่ อนิยมา อนิยมมาก่อนแล้วก็นิยม แล้วก็วิเศษณะตัวอื่น ตามมา จนไปถึงสังขยาสังขยาก็ต้องชิดตัวประธานเลยเข้าใจไหม สังขยานิยมเรียงชิดตัวประธานเลย พอสังขยาแล้วก็ไปถึงจะเป็นประธาน อันนี้พอกำหนดได้นะ ก็เรียกว่า สั้นๆแต่ได้ใจความมากมาย ก็มาดู ต่อ หลังจากเรียนกฎเกณฑ์แล้ว ก็มาดูต่อไป